สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงของวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะครูอุ๋ยจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องการบวกที่มีผลบวกไม่เกินเก้าชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนคนไหน ที่ยังทำงานคุณครูไม่เสร็จบ้างเอ่ยอ่านักเรียนอย่าลืมทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง อธิบายวิธีการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินเก้าข้อที่สองบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินเก้าอ่ะต่อไปนะคะสาระสำคัญ การบวกสามารถหาหาผลบวกได้หลายวิธี การเลือกใช้วิธีที่เหมาะสมจะทำให้หาผลบวกได้ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าเด็กผู้ชายสามคนกับเด็กผู้หญิงสี่คน รวมมีเด็กทั้งหมดกี่คนนะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ดังนี้ค่ะ คำตอบของเรานะคะ วิธีที่เราจะหานะคะจำได้ไหมคะที่คุณครูเคยบอกว่าการหาวิ การหาผลบวกนะคะ เราสามารถหาได้สองวิธีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีที่หนึ่งกันก่อนนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือนับจำนวนเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายรวมกันเลยค่ะอ่ะดูนะคะ เด็กผู้ชายมีหนึ่งคนสองคนสามคน ต่อไปนับเด็กผู้หญิงเลยค่ะสามแล้วก็ไป สี่ ห้า หก เจ็ดใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ว่านับจำนวนเด็กทั้งหมดได้เจ็ดคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเด็ก ทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายรวมกันได้เจ็ดคนนะคะอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะต่อไปวิธีที่สองคือนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะอ่ะนับยังไงนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ก็อย่างเช่นนับต่อจากสามไปอีกสี่จำนวนนะคะก็อย่างเช่นนับต่อจากผู้ชายสามคนไปอีกสี่ก็คือผู้เด็กผู้หญิงสี่คนใช่ไหมคะอ่านักเรียนยกขึ้นมา สี่นิ้วเอาสามไว้ในใจยกขึ้นมาสี่อ่ะสามแล้วเป็นอะไรคะ สี่ห้าหก เจ็ดใช่ไหมคะหรือ หรือจะนับจากสี่ไปสามก็ได้นะคะอย่างเช่นว่านับผู้หญิงสี่คนแล้วค่อยไปนับผู้ชายอีกสามคนอ่ะยกนิ้วขึ้นมาค่ะเอาสี่ไว้ในใจยกขึ้นมาสาม อ่ะยกขึ้นมาสามนิ้วนะคะเอาสี่ไว้ในใจและยกนิ้วขึ้นมาสามนิ้วนับต่อไปได้เลยค่ะสี่แล้วก็เป็น ห้า หก เจ็ดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะเห็นเราจะนับจำนวนเด็กทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายรวมกันได้เจ็ดคนนะคะอันนี้ก็คือวิธีที่สองนะคะ อ่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ดังนี้นะคะก็คือเอา สี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะสี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะเราจะเห็นว่าสามและสี่นะคะเป็นจำนวนที่นำมาบวกกันนะคะส่วนเจ็ดนะคะเจ็ดตรงนี้ก็คือผลบวกของสามแล้วก็สี่นั่นเองค่ะ อ่าตรงนี้นะคะก็คือการแสดงวิธีการบวกตามแนวตั้งนะคะเราจะเราก็จะเอาตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือสามบวกกับสี่นะคะสามบวกกับสี่ สามตัวนี้ที่อยู่ข้างบนนะคะเขาเรียกว่าตัวตั้งนะคะส่วนสี่ที่อยู่ข้างล่างเขาเรียกว่าตัวบวกนะคะส่วนเลขเจ็ดตรงนี้ที่อยู่ล่างสุดเลยเขาเรียกว่าผลบวกนั่นเองค่ะเราก็เอาสามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการบวกในแนวตั้งกันนะคะมีอยู่สองบวกอีกหกได้เท่ากับ แปดใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนเอาสองไว้ในใจยกขึ้นมาหกนิ้ว นับต่อจากสองไปอีกหกนะคะสองแล้วก็เป็น สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ว่าสองบวกหกได้เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่สองก็คือสามบวกหกได้เท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่สามยกขึ้นมาหกนิ้วอ่ะเอาสามไว้ในใจยกหกขึ้นมา ยกหกนิ้วขึ้นมา สามแล้วก็เป็นสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ว่าสามบวกหกได้เท่ากับเก้านั่นเองค่ะต่อไปนะคะ หนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสี่เอาหนึ่งไว้ในใจยกขึ้นมาสี่นิ้วอ่ะหนึ่งแล้วก็เป็น สองสามสี่ห้าใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ว่าหนึ่งบวกสี่ได้เท่ากับห้านั่นเองค่ะอ่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะสามบวกสี่อ่ะนักเรียนเอาสามไว้ในใจยกขึ้นมาสี่นิ้ว นับต่อจากสามไปอีกสี่ค่ะ สามแล้วก็เป็น สี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ว่าสามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการบวกตามแนวตั้งนะคะ อ่ะการบ้านของคุณครูวันนี้นะคะให้นักเรียนหาผลบวกนะคะหาผลบวกการบ้านของคุณครูวันนี้เป็นการบวกในแนวนอนนะคะการบวกในแนวนอนหาผลบวกได้ดังนี้นะคะก็อย่างเช่นข้อหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่ สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่คะมีอยู่สี่ บวกไปอีกหนึ่งเอาสี่ไว้ในใจยกขึ้นมา หนึ่งนิ้ว สี่แล้วก็เป็น ห้าใช่ไหมคะ เมื่อหาคำตอบเสร็จแล้วให้นักเรียนตีเส้นจบไว้หนึ่งเส้นนะคะ มีทั้งหมดหกข้อนะคะ ง่ายมากเลยการบ้านของคุณครูวันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ